أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم วันนะจมิอิซาฮาวา มาดอลลาซอ มาดอลลาซอ ซอฮิบุกุมวะมากอวา วะมายัน ติกุ อานิลอานิลฮาวา อินฮุวะอิลลาวะ วะยุนยูฮา อัลละมะฮุชะชะดีดุลกุวา นู นูมิ มิรติฟา ตติฟัตตาวา วะฮุวะบิลบิล อุฟุ อุฟุกิล อะฮลา ซุมมา ดานาดานาฟะตะ ฟะตะดัลลา ฟะกานะกอบะ เกาเกาไซนิเอาเอาอะดะนา ฟะเอา ฟะเอาหะยะ หะยะอิลา อับดิฮิมามาเอาหะ ฮา มา มากะซะบัลกะตะบะ กะ มา มากะซะบัล ฟุ ฟุฟุอุดุมารออา รออายา อะฟะตุมารูนะฮุ นะฮุอะลา มา มายะรอ วะละ วะละกอด กอดรอ รอฮู นัส นัสละตัน อุครอ อินดา ซิดะ ซิดะเราะติล มุนตะฮา อินดะฮายันยันนะตุล มะฮวา อิซยัก ยัก ชัสซิดะ ซิดะเราะตะมา มายะชา มา มาซอมามาซอกล ซอกล บะซอรุวะมาซอกอ ละกอด ละกอด รอ รออายามิน มินอายาติ ร็อบ ร็อบบิฮิลกุบรอ อะฟะเราะไอ ไอตุมุลลา ตะวัล วัล อุซซา วะมะนา นา ตัสซะลิ ซะลิสะตัลอุครอ อะละกุ กุมุส ซะกะรุวะ วะละฮุล อุนซา ติล ติลกะ อิซา กิสมะตุน ยีซา ยีซอ อิน อินฮิยะอิลลา อัสมาอุน อุนซัม ซัมไมตุ ไมตุมูฮาอันตุมวะอาบา อุ อุกุมมาอัน อันซะ ซะลัลลอฮุ บิ บิฮา บิฮามินซุล มินซุล ตอนิอินยัต ยัตตะบิ ตะตะบิอูนะอิล ลัสซอนนะ วะมา ตะ วัล วัลอันฟุซุ วะละกอดยาอะฮุม มิรร็อบบิ ร็อบบิฮิมุล ฮุดา อัม อัมลิน อัม อัม อัมลินอินซานี นิมาตะมันนา ฟะลิลลาฮิ ลาฮิลอา อาคิเราะตุวัล วัลอูลา วะกัม วะกัมมิม มิมมา มิม มิมมะละกินฟี อินฟิสสะมา สะมาวาติ ติลาตุกนี ชะฟา อะตุฮุม อะตุฮุมอิลลามิน มินบะ ดิอัน ดิอันยะ ยะซะนัลลา ฮุ ลิมัน ลิมันยะชาอู วะยักดอ อินนัลลซีนะลา นะลายุมินูมินูนะบิน นะบินอา อาคิเราะติลา ตะยุซัม ซัมมูนัลนัลมะลา อิกะตะ ตัส ตัสมี ตัส ตัสมี ตัส มียะตัลอุนซา วะมาวะมาละฮุมบิฮีบิฮีมินมินอิลมินมินอิน ยัต ยัตตะบิอู นะอิลละ นะอิล ลัสลัสซอนนะ ลัสซอนนะวะอิน อิน นัสซอนนะลาลายุกนีมินัล ฮักกีชัยอา ฟะอะ ฟะอะลิก ฟะอะ ฟะอะเล อัมอัมมันมันตะวะ ตะวัลลาอัน อันซิกลินาลินาวะลัม ยูลิด อิลลัล ฮายาตัดดุนยา ซาลิกะ มะบะ มะบะละกุฮุม มินัล มินัลอิลมี อินนะ ร็อบร็อบบะกะ ฮุวัล ฮุวะอะละมูบิบิ บิมันฎัลละ อัน อันซะบีลิฮิวะฮุ วะฮุวะอะ ละมูบิ บิมัน บิมานิฮตะดา วะลิลลาฮิ มามาฟิสสะมาวาติวะมาฟิล ฟิลอัรฎิ ลิ ลิ ยะจะ ซิยัลลซีนะ อะซาอูบิมา บิมาอะมิลูวะยา วะยะจะ ซิยัลลซีนะอะ สะนูบิล ฮุสนา อัลลซีนะ นะ จะจะ จะจะ ตะนี จะจะ ตะนีบูนะ นะกะบา อิลุล อิลุลอิซุม ซุมิ ซุมิวัลวัลฟาวา ฟาวาฮิชะอิลลัล ลัลละมะมะ อินอินนาร็อบ ร็อบบะกะวะซีอุล มัฆ ฟิเราะติ ฮุว ฮุวะอะอะละมุ บิกุม อิซอัน ชะอะกุมมินัล มินัลอัรฎิ วะอิซ อัน อันตุม อะญินนะ ตะตุนฟี ฟีบุตูนิ อุมมะฮา ฮาติกุมฟะลา ตุซักกู อันอันฟุสะกุม ฮุวะอะ อะละมุบิ บิมานิตตะ ตะกอ อะฟะเราะไอ ไอตัลละซี ตะวัลลา วะอะตอ ตอกอลีลัน วะอักดา อะ อะ อะอินอินดะฮู อิลมุล ฆอยบิ ฟะฮุวะยะรอ อัม อัมลัม ยุนับ ยุนับบะบิมาบิมาฟีซุฮ ซุฮุฟีมูซา วะ วะวะวะอิบรอฮีมัล มัลละซีวัฟฟา อัลลา อัลลา ตะซิ ตะซิลู วะซิเราะตุน ตุนวิซุร อุครอ วะอัลไล ไลซะ ไลไลซะอิล อิลอินซานี อิลลามามาสะอา ซา วะอันนา ซะ ตะฮูเซาเซาฟะยุรอ ซุมมะ ยุจซาฮุล ฮุนยะ ฮุนยะซะอัล เอาฟา วะอันวะวะอันนะอิลา ลาร็อบร็อบบิกัล มุนตะฮา วะอันนะฮู ฮุวะอัศ ฮุวะอัฎฮะกะ วะอับกา วะอันนะฮูฮุวะอะมา อะมาตะ วะ วะอะฮยา วะอันนะฮู คอละกอซาวยัย ซาวยัยนิสกะ ซะกะรอวัลอุนซา มินนัสมินมินนัต ฟะตินอิซา ตุมนา วะอุนนะอะลัยฮินฮินนัช นัชนัชอะตัน อุครอ วะอันนะฮูฮุวะอัก นาวะอักนา วะ วะอันนะฮูฮุวะร็อบร็อบบุชชะรอ วะ วะอันนะฮูอะ อะละกะ อาอาดัลอูลา วะสะมูดะฟะ มาอับกอ วะเกามานู นู ฮิมฮิมมิน มินกอบะลุ อิน อินนะฮุม อินนะฮุม กานูฮุม อัส ละมะ วะอัต วะอัตกอ วัล วัลมุ มุตตะฟิกะตะ อะฮวา ฟะฆอชชา ชาฮาฮามาฆอชชา ฟะบิอัยฟะบิอัยยิอา ฟะบิอัยยิลาอิร็อบ ร็อบบิกะ ตะตะมารอ ฮาซานะซีรุมรุมมิ นัน นันนุซุลิลอูลา อาซิฟะติล ติลอาซิฟซิฟะ ไล ไล ไลซะละฮามินมินดูนิลลาฮิกากาชิฟะ อัฟะมินฮาฮาซัลหะดี หะดีซิ ตะจะบูน วะตัก หะกูนะวะลา วะลา ตับกูน วะอันตุมซามิดูน ฟัส ฟัสญุดูลิลละ ลิลลาฮิ วะ บุดูน วะบุดู วะบุดู ซอดะกอลลอฮุอะซีม